นี่ครับเกี่ยวข้าว ตอนนี้เกี่ยวข้าวก่ำ ข้าวก่ำโบราณครับ มันอยากยุ่งแหน่นิดนึงมันต้นใหญ่ต้นสูง
ห้องใหญ่ๆ
อ่า เรา เกี่ยว ต้นที่มันตรงมาแล้ว คือข้าวพวงชมพูนะครับเพิ่นเกี่ยวไว้แล้วไปมาลงเกี่ยวข้าวก่ำ ข้าวก่ำม้วนที่มันตรงนั่นก็เกี่ยวมาแล้ว เนี่ยมาไร่นี่เป็นไร่ที่อยู่ เป็นแปลงที่อยู่ติดกับ อาคารของมานาเฮาครับ มีผู้มาเกี่ยวซอยอยู่ ห้าคนครับ ห้าคนหนึ่งสอง สามสี่ ห้า ตอนนี้อยู่ใกล้แม่แก้วถือโอกาสลงมาเกี่ยวน้ำบัด ยกมือแน่ยกเกี่ยวขึ้นแน่
เอาสวยๆนะคะ
เออ <laughs> ฮะ
รวงเยอะๆค่ะ
โอ้
บังหน้าไว้ก่อน
เอาทุกคนยกทุกคนยก ยกกำเข่าเอายกกำเข่าขึ้นเร็ว
จะเฝ้าเด้อได้หลายคน
อ่าอ่ายกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
ต้องเฝ้า
อ่อนซ่อนบ่
คุณน่ะห่วงเขานะ
อ่าพูดครับ
ห่วงสวยๆเลยค่ะ
เอา เดี๋ยวทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้เอาเดี๋ยวยกขึ้นอีก อ้าว
ห่วงบางใหญ่นึงค่ะ
โอ้โอเคพูด
เข้ากำเข้าก
ของแม่แก้วอ้าวของของยายจีพอแล้วบ่
ยัง
อ๋อนี่ของยายจี ต้องต้องได้เลือกเกี่ยวถ้าเกี่ยวว่าเป็นสิเกี่ยวแต่เฟืองเด้นี่เพิ่นเกี่ยวแต่
สวยไหมนี่เอาแต่ห่วงนะนี่
เขา เอาแต่ร่วงเขาว่าโอ้โหครับนี่ข้าวก่ำ
สวยไหมสวยไหมข้าวก่ำ
ข้าวก่ำโบราณครับ โอ้ หอมครับแซ่บครับ หนึ่งมานี่แซ่บเนี่ย
สวยมากเลยข้าวก่ำ
เพิ่นบอกว่าข้าวก่ำนี่งามข้าวก่ำนี่งาม เป็นตอนซ่อนตอนที่มันเป็นต้นเขียวๆอยู่เนาะ ตอนนี้มันเกิด ออกรวงแล้ว มันหนักห่วงมันครับ
ห่วงใหญ่ๆเลย
อ่าพูดเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งครับเด้เอามานี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะติง อ่า
เขา อ๋ออนุรักษ์
นี่พันเขามาจากพออนุรักษ์ครับ
โอ้จับมือเดียวก็ได้นะ
มันหนักกันบ่
นะ จับสองมือ
ครับ
จับสองมือเด้อยังจะได้นี่ อันนี้จับสองมือนะมันหนักมาก
โอ้โห หนักหนักนิ่งๆ โอ้โหเขากำ ครับ นี่เดี๋ยวเดียวก็สิแล้วเด้นี่แต่ว่ายังอีกแปลงนี้ครับนี่เขากำคือกัน นี่เขาปลูกใน คลองคลองที่ระบายน้ำมาจากบ่อกุ้ง ก็ลงมานี่ครับลงมานี่มานี่ บ่ให้เสียพื้นที่ ปลูกข้าวก่ำเพื่อกันครับ เพิ่งก็ขัดกับล่วงข้าวก่ำ ข้าวก่ำโบราณ นี่ นี่ครับ โอ้ครับ อ่ะ นี่นะครับเนาะ แต่คนเกี่ยวมืออาชีพมา มีคนเกี่ยวเก่งๆ ถ้าเกี่ยวบ่เป็นนี่ จะสิตัดห่วงมันถิ่ม นี่เอาแต่ห่วงมัน เอามาแก้วดีใจบ่ นี่เห็นเป็นฟอนไหมครับ เป็นฟอนไว้
พูดว่าสิมาเกี่ยว <laughs> เกี่ยวหลอดคันแท้หมดก่อน <laughs> ว่าสิไปเกี่ยวเงา <laughs> ดีใจค่ะเขางาม
สวยมากเลยสวยมากเลย สวยมากเลยนี่
ผู้มาเกี่ยวเพิ่นอันซ่อนเขาครับ
โอ้ ยคุณ
เขา
ร้อนเขามีแต่ห่วงใหญ่ๆสวยมากเลยเกี่ยวเท่าๆกันนี่
เออ เออเนี่ยผู้เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเป็น
แต่คอห่วงมัน
เกี่ยวเขาเรียกว่าข้อห่วงเนาะ เกี่ยวแต่ห่วงมัน
นี่ไม่แก้วนั่งเกี่ยวเนี่ย
ล้างถ่ายลงล่างเนี่ย
อ่า ต้นต้นที่มันขึ้นมา บน ตะฟังเนาะ บนกันแทก
มีแต่อยากลุยน้ำก็อยากดี
อืม
แต่ว่าเขางามมาก แต่ว่าผิดบ่อยากดีแต่เกี่ยวลุยน้ำ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตอนแรกว่าสิปล่อยน้ำออก ก็พอดีมีปลาปลาหลายครับที่นี่ก็เลยให้เกี่ยวลุยน้ำก่อนหลังจากนั้นแล้วเขาสิเอาปล่อยน้ำออกเอาปลาครับไปรอบ
จะน้อยอาจ
นี่นั่งเกี่ยวเหรอ
ต่อไป
จะน้อยอาจที่อาบน้ำก็
<laughs> ข้าวกำ
อืม
โบราณข้าวเหนียวกำโบราณ ค่ะ อยู่มานาเฮาเด้อค่ะอย่าลืม
อ่า
กดไลค์กดติดตามช่องมานาเฮานี่เด้อค่ะแม่แก้วพ่อศักดิ์มาเกี่ยวข้าวเด้อค่ะมื้อนี้เกี่ยวข้าวกำ
อืม อืม โอเค
ไปต้องการสั่งได้เลยค่ะ
เออเฮาเฮาขายข้าวก่ำโบราณ
ข้าวกำโบราณกับข้าวกำ ลืมผัวค่ะ
เฮาขายข้าวก่ำข้าวดำลืมผัวเฮาขายข้าวอ่า ข้าวกล้องข้าวเจ้า
ข้าวเจ้ามะลิระยะน้ำนม
ข้าวกล้องเรียมน้มก็ขายครับ
โอ ยไปตะมืนลงน้ำนะมีกี้
โอเคครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวบางหันข่อยเยอะคนกี่ฟังไปน้ำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ยเนี่ยคนต้นกี่ฟังไปน้ำป่าเจ้า
อ่าโอเค
สวัสดีค่
บางหันแห้งเขาหัว
โอเคครับ
ะ
วางในชุดเลย
สวยมากค่ะ